สวัสดีค่ะ กานต์ ณัฐชาค่ะ รับบทเป็นปานฤทัย ฤทัย แล้วก็ไมค์ค่ะ คนเดียวกัน แต่ว่ามีสามชื่อ โอ้ต่างมากเลยค่ะ จากเรื่องที่ผ่านมาอย่างเรื่องแรกที่ร่วมงานกับ Nine Bever Film ก็จะเป็นบทกุ้ง ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อย จะมี part แบบเล่นกุ๊กกิ๊กนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าพอมาเรื่องนี้อ่ะจะเป็นเด็กที่มีความแบบซนๆ มีมีนิสัยจากคนยุคปัจจุบันมามาที่ยุคอดีตค่ะ ก็จะมีความแบบแปลกหน้าแปลกตาจากทุกๆคนค่ะก็ตอนที่รู้ว่าได้เล่นเรื่องนี้ก็ไปซื้อนิยายมาอ่านค่ะ เพราะว่าเราทราบมาว่าแบบแฟนคลับนิยายเรื่องนี้เยอะมาก เราก็อยากอยากลองจินตนาการตัวปานฤทัยใน part ของนิยาย แล้วก็พอเราได้รับบทมาเราก็มาลองแบบหาตรงกลางระหว่างนิยายกับละครค่ะ แล้วก็มีการทำการบ้านมาตั้งแต่แบบก่อนที่จะเวิร์กช็อปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้มาเป็นปานฤทัยในเวอร์ชั่นละครแบบนี้ค่ะคิดว่าตรงกันค่ะ คือตอนแรกที่อ่านนิยายเรารู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้มันมีความแก่นๆ มีความแบบน่ารัก มีความแบบกล้าเล่น เขาเรียกอะไร กล้าที่จะลุย กล้าที่จะพูด กล้าที่จะทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอเรามาอ่านบทละครแล้วเราลองมาเล่นดู มันก็ยังเป็นในจินตนาการเราจากจากที่เราอ่านนิยายอยู่เหมือนกันค่ะ character หลักๆในเรื่องนี้คือต้องบอกก่อนว่าปานฤทัยเป็นคนในในอดีตค่ะ แต่ว่ามีเหตุการณ์ที่จะต้องไปอยู่ในอนาคต ซึ่งในอนาคตหรือว่ายุคปัจจุบันนะเราก็อยู่มา สิบแปด ปี พอเรากลับไปในอดีตอะมันก็ต้องมีความแบบ คือเราเกิดมาจากปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะทำให้ character ตัวปานฤทัยจะมีความแบบแสบซน มีความแบบกล้าที่จะทำอะไร มีความคิดที่แบบผู้หญิงไม่ได้เป็นรองใครนะอะไรเงี้ยก็ character ตัวปานฤทัยคือจะเป็นเหมือนผู้หญิงหัวสมัยใหม่ค่ะ แล้วพอมาอยู่ในในยุคอดีต ทุกคนก็เลยมองว่าแปลก แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้แปลกนะคะทุกคน <laughs> หรือว่าแปลกวะ ก็ครั้งนี้เป็นการร่วมงานครั้งที่สองกับกับคุณโดนัทค่ะ เรื่องแรกเรื่องเสาห้าตอนเสาห้ายังไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่จนจนได้มาเจอกันเรื่องนี้ แต่ว่าเราก็มีการไปเจอกันแบบซ้อมบู๊กันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า เราสนิทกับพี่สตันทั้งคู่ก็ชวนกันไปซ้อมบู๊จนได้มาเล่นเรื่องนี้มันก็เลยเหมือนแบบคลิกกันง่ายเข้าใจกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากที่ ที่คอยสอนแล้วก็คอยบอกตลอดค่ะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกก็อยากร่วมงานเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าโดนัทเขาเป็นคนตั้งใจแล้วก็เป็นคนที่กล้าที่จะบอกเรากล้าที่จะแบบแนะนำเราอะไรเงี้ยทำให้เราแบบมั่นใจในเรื่องของการแสดงมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราไม่เกรงเวลาเข้าซีนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากละครเรื่องฤทัยบดีด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอน ครบรสแน่นอนค่ะ แล้วก็ทุกตัวละครนะคะ จะมาสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้ รวมถึงปานฤทัยด้วย ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเอ็นดูปานฤทัยด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ